ัสดีพี่น้องอีดีจะถับดูส่วนแคดดี้เจ้าเล้าจะตกใจด้วยพี่น้องเขื่องไปถักทั้งล่างนี่กอะเมื่อนี้แคดจะมาแก้ของฝากจากทางบ้านนะพี่น้องเป็นเครื่องทีเมนุฝากมาให้เมนของเจ้าแคดเองเดี๋ยวแคื้อมาแก้เบิ่งกนี่เรื่องแคดละกะนี่เป็นเแคดเขื่องแคดละก็เขื่องไปเถ่าน้ำน็อตพี่น้องไปถักมามางกแก่เดียวกันอันนี้ของใครของมึงปีนิบขัดแท้ของใครอ่ะ ต้องนม่เดกยีบต่ได้ีตมาอมืออ๋อออันนี้มาหนจังินเมอะนรคะมีน้องไหมนะพีเนางแกงเนาะได้ยีตาเป็นแบนั้นหนึ่งเก่งเกข้าไก่ินเม่ากข้าไก่ไหวทอดเอาก็ได้ไ่ได้ยัทอดนาหนึงเอาตกาเยเม่ถามหามึงบอกน้องอันนี้ พันแยงกับมีมะายงกีบ้างมานะพัแยงนนะท้องมึอะลนี่เฮดเ็นกีกิโลนะกิเนาะกิโลทองหนึ่งทั้งกิโลทั้งเฮดแต่กันน้อไม่แล้วก็นี่มอหมาันนี้กวนหมากโต้งกับมีตาแล้วผมากนโต้งไม่ไงเดี๋ยวเสื้อว่าให้กินโต้งแต่ทุเจนหมาได้ของมีสงเดี๋ยวนื้หมึกยุ่งยากจะเตนี่ หนึ่งเนี่ยไงหนึ่งพักเลยนี่เรนพักมันหนาวอะลเน่ยเนาะเน่เนี่เนื่อยถึงพไทยไม่ไนนี่ก้อนักหนักพี่น้องก้อนลังนัดมังหนักตัวกันน้ำไหมอนี่เนาะน้ำไมมทงน้ำไหมอันนี้แหละแล้วหนึ่งแล้วก็มีเทดเ็ดเรืงอเ็ดเสื้อเ็ดถึงนะพี่น้อง น็ดถึงเนี่ยเอาไปกู้ย็นมาเตมมาเนาะต่ก็มาต้มก็พักเย่างเงี้อยู่เต็มีเนาะนี่มาต้มสมรไม่แก่สรไม่แก่เนาจะตกใส่สมานรบ่แมนบใส่สมบ่มีะ ช้มยังไงเฮ้ยแกเก็บเข้าใหม่ท่งหนึ่งเก็บกองที่นอคเก็บกองตวนอะกล่องใหญ่ที่ชิมีแต่ย่างะละน่ากแล้วมาหอะไะมาเด้อ ลูกตามใจนังไงไปัำกันนะน่าต่อกนลงๆเืงๆกะจายนะพางออนี่นคิ้ลกไว้ฮะใสไวอลงมาลงมลงแกงเดียวก่อนโอเก๋งเงนน่าัก็แต้มันจะได้ มีกระถามงานลียังเน็ดเอียดก็เก็บเกีเลยแยกกันนะจ้าเม้ามาคุยหวานหวานที่การนียถ้าเฉียวเมี่ยนะน้มเถอกดเียลียกระมีเี่ยบ้านเียอาแขงมายังหอมอยูล เปนาล้วพ่น้องนี่ยต่อยดูตาว่าตันักจะกี่ตายิบวนักยินงจะ่าเหม่นจะขวดสองสีห่หกเจ็ดขวดแต่ก็แค่ขวดหน่อยนะสามสี่กินกิโลกินเท่าไหร่ก็่ะกินเดี๋ยวต้องเหล่ากันเเนาะมันส่มุเท่าใดวะหมูขวดละร้อยมันจะขวดนั่นแหละอันนี้นะใส่ชองขวด ต้องปวดเงินให้มัน้วบ่บอบอควรบางทวดมูดะทีนอแม่เศร้าแก้ผ่าผ่านยาม่หายเนาะเป็นยาดีลำไส่ยาปวดลำไส่เนาะพีนอเป็นกระหายจะกระตุ้ววดวดจริงมันอะเป็นกวดแก่ตะล่ายแตกเนาะต่ว่ายานี่กผ่านอ้อนโยเวลาเาไข่ยังมันกับบวบนาวเนาะเป็นยามากยาดองของยาพื่นเมืองลาวเนาะพนอดีแหงเวลากินลงไปมันกสย จนหนาวไปเลยปานอยู่ในห้องเองเนาะพี่น้องแน่แน่เชฟก้ามันกินก็ไม่ถ่อเนาะไม่ถาเพิ่นก็เจ็๊ย้อบกันกับแจี๊นี่ยแหละกินเลยกะเจี๊ยจะหนาวตุ่มหอบมาเลยไปแขกคนมากดิอันนี้จะอียังเนาะพี่น้องเฮ้ยแล้วจะห้องมึนมาอะไรเนี่ย เ้านาเนก่ของเจ้าน้ำกันนี่แหะเ็นของ้าคนเดียวดอกังเยนวณน้นมองใส่เต็มเลย่ได้สบายของที่มันกินเลยนั่นอาอขอตเย็นนี่เอาไปรมได้แลข้อู่้เย็นเลยต้องนีักไปเลยของดใส่เนปองไว้ได mhm. ้ของอบ็นละอาน้ำรึ่งพี่น้อง อืมัเผิอกมันอัดลมได้ของมันยาวง่ายลังเลยพี่น้องทำไมหตุย่เนาะสายีบวเด้อเี่ยยาดีเข้วเจ็บเข้ยวนะมันเาอาการอัมพาวนะมเปนาดีเจียวเขียวเป็นมันเอาอาการํา สกิลปวดกล้ามเนื้อปวดท้องปวดแอวปวดขาไม่ใสเขียวที่แบบนี้มาเหมันเด้อร์เกือบไม่ใสเขียวแม่ยังค่ะยังปวดยังปวดเนี่ปวดเอ็นปวดแอวปวดยังแอ้จอนปวดดี่ยาวอยพี่น้องเนาะเครื่องที่แม่แคดฝากมาหายเนาะ มีพวกเพชแลวกาอันนี้ข้องหย่าเนาะข้องเม่เบาวิกเพชแลวกาเม่ข้องแคทเพืเ่อนกระเพาะมามีน้องไม้ลวกาจิโร่เนาะพี่น้องมาขี่หยาบลากามาักตอกอันนี้ยาาาหาย,ย่าฝากมาให้เมย์เบาวิกพี่น้องเอ้ยคนกำลังกินเข่ามากพี่น้องช <c oughs> าแล้วก็ไม่จัดเตือนแคทก้าก็มาแต่หลินนะพี่น้องมาแต่หลินหางเดินหางเป็นอย่างโจนเหนื่อย มาหอดแล้วก็มาเปิดกล่องคลองฝากเลยพี่น้องเอ้ยดีใจแหง้งจนเสียหายคลองฝากจากทางบ้านดีใจขินหอดแหมดเด้เห็นคลองฝากเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ยา,า,ายเหมือนไหนผึ่งเป็นห่วงเนาะเป็นกระฝากไม้แคทกินเพราะเจ็บท้องหอนท้องเป็นยาผื่งเมืองลาวพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับกอนสูน่ซังค์คดีสาวลาวเฟรนด์กา้า ยู่หอเกลอเนาะเอจอยนกินหมูกระถาพน้เนะรวมเนี่ยอะไรนเนาะจ้บเวิร์กังกนนะพี่เนาะใส่ถั่าหั่นซื้อมาสุดกินตีไ่แล้างแ้งเรายานไรไ้ซึทไไล้กังเลยเอืมตไยะหอจะได้หนต้องเีหอดนี่พี่เนาะเตรียมถั่วักลังล่างหม้อรับ นังอลงมันร่วมเนี่ยโอเคนะน่าจะไม่ใช่งายถ้าจะไปเ็นใแต่ว่าู้ไว้นะมีอูู่ตลอดนั่นนี่มีโออยู่แถวนั่นเตือโบมี่สม่หมนเขานี่ได้ตูงใไเนหน่เห็ดแปดอย่กับี่ท่านจะต้อห้องครัวก็ใช่ใักห้องเมี้ยก็กินนะสิใบบ๊อบที่ขาดบายนั่นคือดาบ ก็าอไยกูยกไิ้ไว้กูถามไปวไปเ็งานกันนีเขาับนี่ไปเ็นดีนะนี่ซ้ำลกบด้วมองเวยไเ็มืออกไมไใชไ่ไ้นปนระยาเ๋มอ้าวอย่ามันดเจ้าเา่ามหมอมงแม่เลดไม่าีเซียวนเาขี้ปปมองเขาหลับอยู่แต่ว่าห้องฉลานว่พา โอ้โหลพ่อนำ <coughs> <coughs> พี u u au, ่น so uh, ้อบ้านเเาดาเจ้กินเสพี่น้องาดะซาด้นาพี่น้องอันนี้อันนีอันนี้เยนแล้วกินขาเลยอันลุกชินดึงดึงนี่จะเป็นแต่สแ่ชีสนะพี่น้อง มาฮอนนี่แคทกับชิได้จบคลิปเพียงสามนี่เนาะพี่น้องขอนันคลิปใหม่เนาะบ๊ายบายอ้าวกินในเบิ่งไหนสองคนเนี่ยงานยื่อใส่งานยืง่ายง่ายบอแอบบอแช่แช่แช่